ครับสวัสดีครับแม็กนะครับ อันนี้ผมอยู่ที่ VIP นะครับ Putter นะครับเป็นโชว์รูมกอล์ฟเลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะกำลังจะนำเสนอตัวสินค้า product บอกได้เลยว่าเป็นตัวไฮไลท์มาก ๆ เลย เพราะว่าการเล่นกีฬานะปัจจัยหนึ่งทุกคนต้องเล่นกีฬากลางแจ้งนะครับ และสิ่งที่สำคัญต้องเจอแสงแดดแน่นอน แม็กถึงคำนึงถึงนะครับ คนเราต้องป้องกันในเรื่องของดวงตาที่สดใสนะครับ และแม็กกำลังถึงคำนึงถึงตัวที่จะตอบโจทย์ก็คือแว่นตาที่จะช่วยในเรื่องถนอมสายตาก็แว่นตา Chamelo นี้นะครับบอกได้เลยว่า Chamelo นะครับตัวท็อปของที่นี่ได้เลยก็ได้ว่าได้เลยนะครับ เพราะว่าป้องกันแสงแดดนะครับก็ถนอมดวงตา และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ใส่แล้วสวยงามมาก เหมาะทั้งกับคุณผู้ชายแล้วก็คุณผู้หญิง และที่สำคัญนะครับแว่นตาตัวนี้ไฮไลท์ก็คือว่ามันมีบลูทูธด้วยนะครับ เราเปิดตัวนี้นะครับสามารถ connect บลูทูธนะครับในโลก music นะครับก็ connect กันแล้วก็ฟังเพลงได้นะครับและยามว่างนะครับ แล้วก็ที่เพลิดเพลินได้เลยนะครับ บอกได้เลยนะครับ Chamelo ตัวนี้นะครับช่วยถนอมสายตาป้องกัน UV ด้วยนะครับ แล้วก็มีบลูทูธให้ฟังเพลงในยามเหงาด้วยนะครับ วันนี้นะครับราคาของเรานะครับอยู่ที่ 12,900 นะครับ แต่เราต้องบอกเลยนะครับ ราคานี้เราไม่ขายนะครับ เพราะเรามาทั้งทีแล้วเราก็จัดราคาเต็มแล้วก็พิเศษสุดๆเลยนะครับสำหรับไลฟ์นี้เลยนะครับ ราคาพิเศษสุดๆวันนี้เราก็ขายแค่ 10,000 บาท ใครที่สนใจนะครับ F เข้ามาเลยนะครับ ของเรามีน้อยมีจำนวนจำกัดนะครับ แล้วบางคนนะต้องบอกได้เลยบางคนบอกว่าเออมีรุ่นเดียวหรอไม่ เรามาทั้งทีแล้วเราก็จัดอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ Chamelo นะครับบอกได้เลยตัวนี้เป็นตัวรองตัวท็อปเลยนะครับ บอกได้เลยว่าตัวนี้ก็ถนอมสายตาเหมือนกันนะครับ และที่สำคัญป้องกัน UV ราคาตัวนี้นะครับ soft ๆอยู่ที่ 9,900 บาทนะครับ สดใสเลยนะครับ เหมาะสำหรับคุณผู้ชายและผู้หญิงนะครับ แล้วก็กันน้ำได้ด้วยนะครับ เราไม่ขายราคานี้แน่นอน เราลดเลยพิเศษเลยนะครับ อยู่ที่ 7,900 นะครับ ใครที่สนใจนะครับ กด F เข้ามาเลยนะครับ บอกได้เลยว่าคุ้มมากกับราคาที่เราเสนอไปนะครับ แล้วก็บอกได้เลยนะครับ ใครที่สนใจหรือยังไงนะครับ แวะชมโชว์รูมของเราได้เลยนะครับ ที่กม2นะครับ ตรงใกล้ๆกับเซ็นทรัลบางนานะครับโชว์รูมเราเปิดทุกวันเลยนะครับ ก็คือ 10 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มนะครับ ที่ VIP Putter นะครับ ใครสนใจโทรเข้ามาเลยนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากและสวัสดีนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะสวัสดีครับบ๊ายบาย